เวียร์ ศุกลวัฒน์ พระเอกสุดฮอตระดับแนวหน้าของเมืองไทยที่ไม่ว่าจะเล่นบทบาทไหนๆก็หล่อเท่มากๆ ซึ่งล่าสุดพระเอกรุ่นน้องอย่างณัฐ อติรุจก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารักของหนุ่มเวียร์ที่เต้นโยกย้ายส่ายสะโพกผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok เล่นเอาหลายๆคนแฟนคลับต่างก็ตกใจและก็ได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองความน่ารักเวลาพักกองของหนุ่มเวียร์ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสีสันการแบ่งปันความเฮฮาให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ ซึ่งงานนี้ก็เล่นเอาแฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันอย่างล้นหลาม เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ได้สร้างความเฮฮาแก่ผู้รับชมไม่น้อยเลยทีเดียว